เอางานเก่าหรือว่าจะเอางานใหม่ก่อน ฮะ
เอางาน เก่า
เอางานอะไรก่อนดีงานเก่าหรืองานใหม่
เอา
งานเอางานเก่า
เอางาน
เก่าครับ
ว่า
เก่าก่อนนะ
งานเก่าทันไหม
ไม่ทันครับ
ไม่ทันเลย
ไม่ทัน งานเก่าก็คืองานครั้งที่แล้วที่เราสั่งใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะสอนละเรื่องใหม่อ่ะมันเป็นเนื้อหาพี่ม.2เอางานเก่าก่อนอันนี้ทันไหม ทันเปล่า
เสร็จยังไม่ถึงทันครับ
ไม่ทันเลย
เสร็จไม่ถึงครึ่งเลย
เสร็จไปถึงครึ่ง ไหนประมาณไหน
แค่นิดเดียวครับแค่เขียนลายนิดเดียว
เนี่ย แคปหน้าจอไว้เนี่ยเธอจะได้เอาลายพวกนี้ไปลอกเนี่ยลายพี่เขาเนี่ย ทำไว้จะได้เอาไปลอก เป็นงานตัวเอง เอาใส่ไปบางส่วนบางจุด เห็นไหมรูปนี้เวลาเขาขีดเส้นโค้งเขาก็จะโค้งหมดเขาไม่ค่อย เติมเส้นตรงมาจะมีเส้นตรงคือมันจะเป็นช่วงลวดลายอ่ะนะมันเป็นช่องย่อย นะคะไม่ได้เป็นช่องภาพรวมภาพรวมเนี่ยที่ครูบอกอะก็คือเนี่ยก็คือเส้นหลักนะมันอะ จะได้ง่ายขึ้น แคปหน้าจอไว้เราจะได้ดูลวดลายของงานของชิ้นงานเขา แคปยัง
ครับครับ
แคปแล้วเดี๋ยวจะขอดูละขอดูแหละไหนใครทำไปบ้างแล้ว อยากให้คะแนนมากเลยม.1เนี่ยลูกสาวลูกชายคุณเนี่ย ส่งงานมามีแต่ชื่อมีแต่โฟลเดอร์คืออะไร คืออะไรกัน เฮ้ย ครูก็เหนื่อยเธอเอ้ย ไม่ใช่สอนออนไลน์จะสบาย ไหนมาดูซิเปิดมาให้ครูดูซิมีใคร ทำไปบ้างแล้วครูจะได้ ตรวจเช็ค
ครับผมหาใบงานไม่เจอครับ ใบงานของครูนั่นนะ
ใบงานเธอคือ อันไหนอ่ะ
ใบงานนั่นนะ
ไหนล่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เดี๋ยว ใบงานไหนอันไหนอันไหน
อันล่าสุดนะครู
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เหรอ
อันเนี้ยครู
อ้าวถ้ามันหายทำไง ก็เธอเขียนมาใส่กระดาษ
ครับ
A4 เนี่ยเขียนมาใส่ เขียนใส่ A4 มาแล้วมาส่ง เอ้ยครูมีเดี๋ยวนะครูมีอยู่นี่ ก็คืออันนี้ใช่ไหมนี่แหละอันเนี้ยอันเดียวกันเนี่ยใช่เปล่า
ครับ
อันเดียวกันอันเดียวกันคืออันนี้ อ้าวนับ1 ถึง 5ใครไม่แคปอด1 2 3 4 5ไปแล้ว อ้าว อันนี้คืองานล่าสุด งานล่าสุด นะ โอเคนะ ครูจะได้ไปงานใหม่ที่จะสอนกับครูอาไปเลยจริงๆศิลปะมันได้บูรณาการได้กับทุกกลุ่มสาระนั่นแหละ เพราะอย่างม.2 ครูก็ไป บูรณาการกับครู อะไรล่ะครูเย็นจิตได้ อ่ะแล้วเรียนดูการวาดอันนี้พี่ม.2 เขาเรียนเธอเรียนไปก่อนได้เลยปีหน้าเธอก็เรียนอีก เขาเรียนเรื่องการวาดภาพบุคลิกลักษณะตัวละคร เหมือนกันคือเวลานักเรียนวาด นักเรียนสามารถเอาไปใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้อย่างเธอจะทำสติกเกอร์ไลน์อ่ะมันก็ใช้เทคนิคเดียวกันวิธีการเดียวกัน นะคะคือให้สัดส่วนมัน ดูแล้วมันเหมาะสมนักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะแบ่งซ้ายขวารูปใบหน้ามันจะแบ่งซ้ายขวาให้มันซ้ายขวาเนี่ย ถ้าหน้าตรงอ่ะมันจะต้องมีความเท่ากัน นะคะบนล่างเห็นไหมก็คือแบ่ง ยังไงตาต้องอยู่ในแนวเดียวกันจมูกอยู่แนวกึ่งกลาง เห็นไหมคะ ถ้าเป็นอวัยวะที่มันจะเป็นแบบมีสองข้างเหมือนกันอย่างเช่นตาคิ้วหู นะเพราะฉะนั้นสองข้างมันควรจะอยู่ในแนวเดียวกันแนวเส้นเดียวกัน นะคะอันนี้ลักษณะว่าสมมุติเขาบอกครูอาเขาบอกว่าไงภาพแสดงอารมณ์ใช่ไหม แสดงอารมณ์มันก็ไม่ได้ยากนะ ไม่ได้ยาก คือแค่ตากับปาก เน้นแค่ตากับปากเท่านั้น นะคะจะแสดงอารมณ์ได้เดี๋ยวครูจะ ขออนุญาตใช้ ปากกา ครูมอสไม่เก่งใช้ปากกานี่หรอก ปากกาลำบากเหลือเกิน อ่ะ ตานะคะลักษณะตาถ้าลักษณะตาแบบสมมติสติกเกอร์ลายที่โกรธ ตามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะเป็นโค้งอะไรอ่ะ เขาเรียกโค้งคว่ำอย่างนี้เขาเรียกโค้งหงายใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ยหลับถ้าเราเหมือนกับว่ากำลังสลึมสลือเมื่อกี้นี่ใครสลึมสลือ นี่หลับตาลักษณะตามันจะเป็นโค้งแบบนี้ นะ เนี่ยตาจะหลับ มองเห็นไหมเนี่ย อ่ะถ้านี่ลักษณะตาที่แบบ กำลังโกรธ ตามันจะโตหน่อย นะแล้วก็จะเป็นโค้งคว่ำ นะคะถ้าหน้าเฉยๆเราปกติแล้วก็คือมันก็เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยมีดวงตาปกติ นะดวงตาปกติถ้าจะก้ม ต่ำลงหน่อยหมายถึงว่าก้มหน้าลงอย่างเงี้ยลักษณะก้มหน้าลงมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แบ่งสัดส่วนมันก็ ส่วนแนวนอนของตามันจะต่ำลง นะมันจะไม่เหมือนแบบหน้าตรงๆธรรมดา แล้วเรียนดูเรื่องสัดส่วนดีๆอ่ะอันนี้ถ้าหันข้าง ลักษณะหันข้างตาก็ยังอยู่ในแนวเดียวกัน มองเห็นไหมคะตาอยู่ในแนวเดียวกัน
ครับ
เนี่ยแนวเนี้ยเนี่ย มันยังอยู่ในแนวเดียวกันตาต้องอยู่ในเส้นแนวเดียวกัน นะคะเพราะฉะนั้นบางคนวาดมาเราไม่ได้ตั้งแนวกากบาทแบบเนี้ย บางคนถ้าเกิดไม่ได้ตั้งวาดขึ้นมาเฉยๆคือมองรูปมาตาบิดตาเบี้ยวไปข้างนึง นะมันก็เลยทำให้ภาพมันจะดูเหมือนเอียงเอียงเอ็นเอ็นดูไม่ได้สัดส่วนมัน นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะวาดเนี่ยมันต้องควรจะวาดตั้งแต่อันนี้ เอาใบหน้าก่อนถ้าเป็นลักษณะโค้งแบบ ถ้าเรายิ้มปากมันจะทำไมโค้งแบบไง
จุด
โค้งอะไรโค้งคว่ำหรือโค้งหงาย ถ้ายิ้ม ใช้คว่ำหรือหงาย
หงายครับ
อ้าว อย่างนี้เขาเรียกหงายอย่างนี้เขาเรียกคว่ำใช่ไหม ถ้าหล่อมันก็จะประมาณนี้
นะครับ
อะไรวะเนี่ย กูละเกียดใช้ปากกา หมอปากกาเนี่ย อ่ะ มาดูตาอย่างนี้ละกันนี่ตา ถ้าตาตัวร้ายไม่ได้หมายความว่าเราวาดอย่างนี้มันจะเป็นตัวร้ายหมดถ้าเป็นพระเอกโกรธมันก็จะลักษณะตาแบบนี้เห็นไหมดูจากคิ้วดูจากตา นะคะลักษณะตามันก็เลยจะ อย่างเงี้ยถ้าเรียกตาเหมือนกำลังโกรธเนี่ยตามันจะทำไมอ่ะ อย่างนี้โค้งคว่ำเห็นไหม ตานี้โค้งหงายขึ้น ตวัดขึ้น นะ อันนี้คือดวงตานี่อันนี้ดวงตาคนแก่ ทำไมมันต้องคนแก่มันจะต่างกันยังไงอ่ะเนี่ยอันนี้พระเอกอันนี้หนุ่ม แก่ก็คือมันจะเพิ่มรอยเหี่ยวย่นเข้ามา สมมุติเธอวาดเลียนแบบหน้าตาครูมอสแล้วเลียนแบบ เขาเรียกหน้าล้อเลียนใช่ไหมเขามีการ์ตูนแบบการ์ตูนล้อเลียนก็อาจจะเพิ่มรอยเหี่ยวย่นตรงนี้มาแต่ขอโทษว่าฉันไม่มี ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาวาดล้อเลียนครูมอสเพราะครูมอสไม่มีรอยเหี่ยวย่น อ้าว นี่หน้าพระเอกนางเอก พระเอกนางเอกต่างกันยังไงหนึ่งรูปหน้า นักเรียนเอาไปใช้กับงานตัวเองนะคะเหมือนใบหน้าผู้หญิงรูปหน้ามันจะมีลักษณะเรียวหน่อยๆนะคะแต่ถ้าผู้ชายมันจะลักษณะหน้ามันจะมีกล้ามเนื้อ นะมันจะมีกล้ามเนื้อ เพิ่มเข้ามานะกล้ามเนื้ออย่างเช่นเนี่ยคาง นะคะลูกกระเดือก ผู้หญิงมีไหมไม่มี บางคนเห็นใบหน้าแต่ถ้าบางคนนี่ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่การ์ตูน เอานี่ดีกว่า คนอ้วนเป็นไงนี่หน้าคนอ้วนหน้ามันจะออกบานๆกลมๆลักษณะเป็นเหมือนกับว่าวงรีแต่วงรีแบบ ไม่ใช่วงรีแนวตั้งมันเป็นวงรีแนวนอนแบบนี้ เนี่ยหน้ามันจะบานออกแต่ถ้าเกิดคนผอมอ่ะมันจะเป็นวงรีแบบแนวตั้งแบบนี้ หน้าคนผอม นะก็คือ ถามว่าคนผอมแล้วหน้ามันส่วนใหญ่อ่ะเขาเอาส่วนใหญ่นะคนผอมลักษณะใบหน้ามันจะไม่ได้แบบกลมดิกแบบนี้ ไม่ได้กลมดิกแบบคนอ้วนคนอ้วนเนี่ยคือหน้ามันจะบานเพราะว่าแก้มมันจะออกเยอะคางมันก็จะออกเยอะแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นคอถ้าคนอ้วนนะ นักเรียนวาดลองดูตัวเองบุคลิกตัวเองเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องดูบุคลิกคำว่าบุคลิกคือนักเรียนอย่าไปมองว่าเฮ้ยเราเป็นคนใจดีเราเป็นคนน่ารักเราคือเขาไม่รู้หรอกอันนั้นเขาไม่ได้เรียกบุคลิกเขาเรียกเขานิสัย นะบุคลิกคือ การมองเห็นรอบภายนอกของเราตัวเราเวลาคนอื่นมองเรามาไอคนนี้คิ้วมันเข้มอ่ะคิ้วมันเข้มไอคนนี้ตาตี่คนนี้จมูกโด่งคนนี้ปากหนา เขามองจากข้างนอกอ่ะเข้ามาหาตัวเราอ่ะเขามองแต่รูปลักษณ์ภายนอกเราอ่ะเราเป็นลักษณะยังไง นะคะบางคนอ้วนเตี้ย บางคนอ้วนตัวใหญ่สูง นะมีใครตัวใหญ่ไหม ในห้องนี้มีใครตัวใหญ่ไหม มองตัวเองอ่ะดูกระจกที่บ้านมีกระจกไหมไปเดินยืนมองกระจกซิว่าเราเป็นยังไงอธิบายลักษณะให้ครูฟังซิ ว่าตัวเองเป็นยังไง
อ้วนครับ
ใครอ้วน ใครอ้วน
เดินก่อน
อยากชม ไหนณัฐกร กูขอดูเธอเธอไปยืนไกลๆกูจะได้ดูบอกเพื่อนได้ว่าเธอลักษณะเป็นยังไง ปณวัฒน์ <laughs> แต่ละคนมันเหมือนเป็นคน พวกโชว์กล้องนี่ไม่ค่อยจะปกตินะ ลุงโลดมาลุงโลดเธอลุกมา เธอยืนขึ้นเธอตั้งโทรศัพท์เธอขึ้นแล้วเธอไปยืนไกลๆกูจะได้มองลักษณะเธอ มาแล้วหนึ่งณัฐกรตัวใหญ่อ้าว ก้มโทรศัพท์ลงหน่อย โทรศัพท์มองไม่เห็น โอ้ณัฐกรตัวใหญ่น่ะรูปลักษณะณัฐกร พ่อคุณเอ้ย ณัฐกรตัวใหญ่ตัวใหญ่ลักษณะใบหน้ากลม ไม่ค่อยเห็นคอเวลาเราวาดลักษณะใบหน้าของเธอจะเป็นหน้ากลม หน้ากลมนะณัฐกรนะ ณัฐกรไม่ใช่ณัฐกรณัฐกรหน้ากลมคอจะไม่ค่อยเห็นเวลาเราวาดอ่ะ ผิวเข้มเนี่ยคนอื่นเขาก็จะมองเราอย่างนี้พอ พิพัฒน์มา ชื่อพิพัฒน์เหรอทำไมครูไม่คุ้นชื่อเธอเลย เธอจะให้ครูเห็นแต่หัวเธอไม่ได้ จะให้ครูวาดบุคลิกเหาเธอเหรอ เธอตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วเธอก็เดินถอยหลังออกมาเหมือนไอ้นัทนกรเมื่อกี้ ครูจะได้มองแล้วเธอลักษณะเป็นยังไง หัวฟูอ้าวตาเข้มอ้าวเห็นตาละเห็นตาละคิ้วเข้ม ตาสองชั้นอ้าว <laughs> เอาแต่หน้าก็ได้ เธอไม่ต้องมาทั้งตัวก็ได้เอาแต่หน้ากับคออ่ะ จะได้อธิบายลักษณะใบหน้าตัวเองได้ว่าลักษณะใบหน้าเราเป็นยังไง ไม่รู้เป็นไงลุงโลดมาเปิดมา ไปไหนแล้วลุงโลด ลูกชาย นี่ไอ้นี่หัวกลมดิกเลย <laughs> นั่นแหละ <laughs> ไหนมองตรงๆคุณจะได้ดูคอถึงตัวครึ่งตัวเธอ เป็นคนลักษณะยิ้มง่ายเนี่ยมองจากภายนอกเป็นคนยิ้มง่าย นะเปิดเผยร่าเริงเป็นคนตรงๆครูมอสมองโง่เฮงได้ ถูกต้องไหม พูดอะไรเป็นคนซื่อๆนะเป็นคนตรงๆเพราะฉะนั้นเวลาเราวาดตัวเราวาดหน้าตรง หัวกลมๆแบบนี้แหละเหมือนลูกชิ้นนี่แหละ แล้วก็ ทำไง มีคอด้วยเธอเป็นคนผอมเธอไม่ได้เป็นคนอ้วนเพราะฉะนั้นเธอวาดตัวเธอนะให้มีลักษณะมีคอ คิ้วไม่หนาคิ้วบางเอามาหน้ามาใหม่ครูจะได้มองลักษณะหน้า พี่พัดคุยก็ไม่เห็นเธออยู่ดีนะ ผู้หญิงมีไหมผู้หญิง มาเปิดหน้ามาให้ครูดูสักคนครูจะได้บอกบุคลิกได้เวลาวาดมา เพราะอะไรถ้าเกิดเธอถามครูในแชทนะครูจะได้บอกได้ว่าเธอควรจะวาดอะไร ครูจะได้เติมให้เพราะลักษณะหน้าเธออย่างเมื่อกี้นี้ลุงโลดอ่ะเป็นคนไม่ได้มีคิ้วหนา ลุงโลดอาจจะวาดคิ้วบางๆคนคิ้วหนาเป็นไง คิ้วหนาเป็นไงคิ้วหนามันก็จะ เนี่ยคิ้วหนาคือเนี่ยตรงส่วนคิ้วเนี้ยเราสามารถลงให้มันสีเข้มได้ นะคะคิ้วบางก็คือทำให้มันเส้นบางกว่านี้ ทำให้มันเส้นบางกว่านี้ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยคิ้วหนา ถ้าผู้หญิงคิ้วหนาคือลักษณะถ้าคิ้วหนาด้วยหน้าจะคมลักษณะหน้าจะคม นะคะ อ่ะอันนี้ครูสอนพี่เขารูปแบบการ์ตูน ถ้าคนตาโตสามารถวาดตาแบบนี้ได้ลักษณะการ์ตูนอันนี้เขาเรียกการ์ตูนจิบิ ใช่เปล่า ครูว่าพูดถูกไหม จากที่ศึกษามา การ์ตูนจิบินี่คือจะหัวโตๆนะนักเรียนเวลาเราทำสติกเกอร์ไลน์เราทำอย่างนี้ก็ได้เราใช้แบบลักษณะรูปหน้าแบบเนี้ย ลักษณะเป็นวงกลมเห็นไหมคะตาโตแต่ถ้าเราตาชั้นเดียวสมมติครูมอสวาดตาชั้นเดียวครูมอสจะมาวาดตาแบบนี้ไม่ได้ นะครูมอสจะต้องลดขนาดตาให้มันเล็กลง นะคะลดขนาดตาให้มันเล็กลงหน่อย อ่ะ นี่ลักษณะผ้าหน้าถ้าคิ้วผู้หญิงมันจะมีลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะลักษณะคิ้วผู้หญิงเนี่ย มันจะเหมือนกับเขาเรียกอะไรคิ้วยาวอะลักษณะคิ้วยาวนะถ้าเกิดมีการแบบกันคิ้วมาด้วยผู้หญิงบางคนเขากันคิ้ว นะนักเรียนบางคนก็กันคิ้วนะคะกันคิ้วมาแล้วลักษณะเป็นอย่างนี้อย่างครูมอสไม่ได้กันคิ้วครูมอสไม่เคยกันคิ้วนานๆจะกันที เพราะว่าครูสวยธรรมชาติอันนี้ก็ไม่ใช่หน้าครูด้วย นะ ไม่ใช่อ่ะนี่ <coughs> นี่ลักษณะตาแบบนี้ก็ได้นะคะหรือนี่ตาแบบนี้ก็ง่ายดีตาแบบนี้คือลักษณะเป็นตากลมโตอีกนั่นแหละ นะคะตากลมโตเนี่ยผู้หญิงมองเห็นหน้าผู้หญิงไหมตากลมโต นะคะคิ้วมันก็จะต่างกันกับผู้ชายนักเรียนดูคิ้วของไอ้เงาะเนี่ยคิ้วเงาะเป็นไง หนาเห็นไหมคะคิ้วหนา
เข้มครับ เข้มครับ
หนาเข้มแต่ผู้หญิงอะคิ้วมันจะ ยาวหน่อยเรียวบางหน่อยนะ นี่คุณช้าง เนี่ย หน้าเหมือนใครกี้เนี้ย เอาใกล้เคียง
เหมือนผมเลยครับ
เหมือนใครก็คนนั้นละเธอแคปไปดูแล้วกันว่าหน้าประมาณนี้ นี่ถ้าผู้หญิงออกแขกๆจะหน้าแบบนี้เห็นไหม ตาจะแบบจะโตคมเข้ม ถามว่าทำไงให้ดูตามันคมคือเราเน้นตา เน้นตาก็คือใช้ดินสอเน้นสีตาให้มันเข้มขึ้น
ครูครับครูครับ
ครับ ว่ามา
ผมมีปัญหาตามันไม่เท่ากันนะครู
มันหาตาไม่เท่ากัน ทำไงดีวะ ทำไงดีตาไม่เท่ากันเนี่ยทำไง ควรจะทำไง ตาไม่เท่ากันนักเรียนมองตาข้างไหนข้างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันหล่อ ให้เอาข้างนั้นแหละอ้าว สมมุติครูมอสวาดอันนี้ครูมอสวาดเองครูมอสวาดเอง ถามว่าวาดจากใครครูไม่ได้ดูจากใครครูดูจากรูป ดูจากหน้ารูปครูนี่แหละ ลักษณะการ์ตูนเห็นไหมว่ามันไม่ได้ยาก พอแล้วเอา อ่ะ
อันนี้ครูวาดเองเหรอ
ครูมอสวาดเอง ครูมอสวาดจากมือ
นึกว่าสติ๊กเกอร์
ครูมอสวาดจากมือครูใช้ทำอย่างนี้ครูใช้ Photoshop ครูวาดจากมือด้วยมือเนี่ยใส่กระดาษก่อน นะครูวาดใส่กระดาษเสร็จแล้วครูก็ ใช้วิธีเดียวกับคล้ายๆกับของครูอาคือครูเอารูปภาพใส่เข้าไปแล้วครูก็ไปวาดในครูไปวาดทับใน Photoshop แล้วครูก็ไปเหมือนใส่สีอ่ะใส่สี พวกเนี้ยให้มันเหมือนกลืนกันให้มันเห็นไหมมันจะมีเงาของตรงปาก เนี่ยผ้าปิดปากมันก็จะมีเงาเห็นไหมมันก็ใช้เครื่องมือน่าจะคล้ายๆกันนะครูว่ามันไม่น่าจะทิ้งกันหรอกเครื่องมือ เห็นไหมมีแสงเงา นี่เสื้อ กางเกง ใส่หน้าตาแบบนี้ไหมเนี่ยใส่เครื่องแบบแบบนี้ใช่ไหม อ๋อมัธยมมันจะเป็นสี ไม่ใช่สีนี้มัธยมมันจะเป็นสีอะไรวะ สีดำสีน้ำเงินใช่ไหมคะแขนขายาวสีน้ำเงินอ่ะ ดูผู้หญิงไหมเอาผู้หญิงไหม อันนี้ผู้ชายผู้หญิง จะบอกว่าตัวเองก็เกรงใจ ผู้หญิง ครูจะวาดตาไม่โตมากเพราะว่าครูเป็นคนตาชั้นเดียว นะลักษณะตามันก็เลยจะประมาณอย่างนี้เมื่อกี้นี้ผู้ชายก็ตาชั้นเดียวครูมอก็ไม่ได้ว่าให้มันตามันโตคือตาโตหมายถึงว่าเธอเพิ่มขนาดตาให้มันเกือบถึงคิ้วอะไรเงี้ยตามันจะโตหรือเพิ่มชั้นตาตรงนี้ก็ได้เนี่ยเพิ่มชั้นตาให้รู้ว่าเป็นตาสองชั้น ก็ได้ มองเห็นไหมเนี่ย เนี่ย แต่ก่อนครูผมประมาณนี้แหละไม่ได้ตัดผมพอตัดผมแล้วก็ ดูเด็กลง แล้วเรียนดูผมเราผมลักษณะผมแต่ผู้หญิงนะ เวลาครูวาดนะถ้าเป็นคุมผมอ่ะมันก็จะไม่ใช่แบบลักษณะแบบนี้ นะคุมผมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นักเรียนไปดูไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยนี่ครูมอสครูมอสวาดใส่กระดาษก่อนนี่ไง เนี่ยวาดใส่กระดาษเหมือนกันเลยแล้วครูค่อยเอาไปใส่สีใน ไปใส่สีลงไปใน Photoshop นะ อ่ะ เนี่ยผู้หญิงก็วาดอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เอาไปใส่สีใน Photoshop เอา เนี่ยวาดดินสอด้วยแล้วค่อยมาลงหมึกดำ ครูกำลังหาตัวการ์ตูนที่มันเป็นผ้าคลุม อยู่ใสล่ะ นี่ลักษณะ ผู้หญิง นี่ก็จะเป็นการ์ตูนคล้ายๆกับเมื่อกี้คล้ายๆการ์ตูนจิบิเลย เอาผู้หญิงลองดูนะคะลองดูแล้วนักเรียนลองแคปหน้าจอแล้วลองเอาไปวาดใส่กระดาษดู นะแล้วค่อยเอาเข้าไปในเครื่องอย่างที่ครูอาเขาบอกอ่ะ อันนี้ของผู้หญิง นี่ ลักษณะผู้หญิงเนี่ยตาคมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าหางตามันจะเข้มหน่อย นะคะ นี่ ครูชนมายังเนี่ย
มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้ด้านข้างอันนี้ด้านข้าง
ผมสั้นครับ
ครูชนขอแป๊บหนึ่งเพราะว่า พอดีบูรณาการกับครูอาเขาไว้
ค่ะได้ค่ะ
ผมสั้นแบบไหนนี่ไงเนี่ยแบบเนี้ย
ขอดู
ได้ไหม ได้ไหมเนี่ยลักษณะผมแบบนี้ได้ไหม แต่ใครไว้ผมหน้าม้าเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเด็กคนเนี้ย มีแหละครูว่า มีไหมเนาะมีแล้วอันนี้ห้องเนี้ยครูไว้ทำสื่อ การสอน ผมสั้นโอ้ยไม่ยากไปหาเอา ตัวอย่างในพวกสติกเกอร์ อ่ะโอเคนะโอเคนะ ไม่มีใครสงสัยนะคะ ไม่มีใครสงสัยนะ อย่าลืมงานเก่าครู งานเก่าครูด้วย เอาส่งในโฟลเดอร์เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ครับส่งด้วย เดี๋ยวครูให้ครูชนเป็น